สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Terra Thai Siam ค่ะ วันนี้แอดพาไปฟังเรื่องที่คนไทยหลายคนอาจไม่อยากได้ยินนะคะ ทีมช้างศึกชุดลุยซีเกมโดนอินโดนีเซียยำเละค่ะ ห้าต่อสอง ดูฟุตบอลแล้วมีมวยแถมมาด้วยค่ะ มีแต่แฟนบอลรุมตำหนิ ก่อนไปรับชมด้วยกันฝากกดติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ เพื่อว่าท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจากทางช่อง ศึกชิงแชมป์ฟุตบอลซีเกมที่กัมพูชาหนนี้เป็นการเจอกันครั้งที่สี่ระหว่างไทยกับอินโดนีเซียในนัดชิงชนะเลิศค่ะ สองครั้งก่อนหน้านี้ไทยชนะค่ะ แต่ครั้งนี้ทีมไทยพ่ายหมดรูปเลยค่ะ แถมมีมวยมาให้ดูด้วย ทีมไทยและประเทศไทยโดนตำหนิ เยาะเย้ยและถากถางจากแฟนบอลเยอะมากเลยค่ะ แฟนรายการอาจไม่อยากฟังเสียงตำหนิเท่าไหร่นะคะ แต่อาจเชื่อว่าเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดค่ะ มองว่าคนอื่นมองเรายังไง แอดนำคอมเมนต์มาจากแฟนรายการช่อง Entertainment Media Corp ของสิงคโปร์นะคะ เท่าที่อ่านนะคะ มีแต่แฟนบอลที่เข้าไปชื่นชมอินโดนีเซียกันทั้งนั้นเลยค่ะ ชมทั้งโค้ชและก็นักเตะ บอกว่าชุดนี้อายุยังน้อย อนาคตไปไกลแน่ อย่างแฟนบอลคนนี้บอกว่ามาจากมาเลเซีย ทีมไทยแลนด์มารยาททรามและไม่มีน้ำใจนักกีฬา ทั้งสามเม้นนี้ตำหนิและเยาะเย้ยทีมไทยนะคะ คนแรกบอกว่า สองต่อหนึ่ง ก็ดีแล้ว แต่อยากได้ ห้าต่อสอง คนต่อมาบอกว่าขอให้สนุกนะประเทศไทยและก็มีอิโมจิหัวเราะเยาะค่ะ คนที่สามบอกว่าจอมขี้แพ้เกิดมาแล้วแล้วก็มีอิโมจิหัวเราะนะคะ คนนี้มาจากเมียนมาบอกว่าอินโดนีเซียเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับตำแหน่งแชมป์ทีมไทยแลนด์ช่างหน้าไม่อาย คนนี้บอกว่าทีมประเทศไทยทั้งหมดพร้อมที่จะกลายเป็นสาวประเภทสองกันแล้ว แล้วก็มีอิโมจิหัวเราะค่ะ คนนี้บอกว่าในที่สุดกังฟูประเทศไทยก็ถูกปราบ ขอบคุณทีมการูด้า ซึ่งหมายถึงทีมอินโดนีเซียค่ะ คนนี้ชี้ว่าแบบนี้ไงทีมฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงไม่ไประดับโลกสักที ยินดีกับอินโดนีเซียด้วย แฟนบอลคนนี้ชี้ว่าเป็นนัดที่ต้องใช้ความแข็งแกร่งทางสภาพจิตใจ น้ำใจนักกีฬา ทักษะ ทีมอินโดนีเซียแสดงให้เห็นว่ามีน้ำใจนักกีฬา คล้ายๆกับนัดชิงแชมป์ฟุตบอลโลก ระหว่างอาร์เจนตินากับฝรั่งเศส เป็นจังหวะสำคัญของการก้าวขึ้นมาของทีมชาติอินโดนีเซีย คนนี้บอกว่าทีมไทยได้กี่ใบแดงนะ พวกเขาจำต้องเรียนรู้เรื่องน้ำใจนักกีฬาและการเป็นนักกีฬาซะก่อน คนนี้บอกว่าเป็นการตอบกลับความโอหังของทีมไทยด้วยรอยยิ้มที่หวานชื่น อินโดนีเซียไม่พูดมาก แสดงให้เห็นในสนามไปเลย ห้าต่อสอง อายไหมล่ะ อันตรายไหมล่ะ คนนี้บอกว่าเป็นมวยไทยของแท้ คนนี้ชี้ว่าทีมไทยขายหน้าจริงๆ นักเตะเบอร์สี่ทัศนคติไม่ดี อย่ามาไทยกับพวกเรานะ ความหมายคำว่าไทยกลายเป็นคำในแง่ลบไปแล้วค่ะ ตีความได้หลายอย่างทีเดียว คนนี้บอกว่าเป็นคนมาเลเซียค่ะ บอกว่าดีใจที่เห็นอินโดนีเซียกำราบความยโสโอหังของทีมเวียดนามและทีมไทย ดีใจกับอินโดนีเซียด้วยเหมาะสมที่สุดแล้วที่ได้เป็นแชมป์ คนนี้ชี้ว่าเวลาทีมอินโดนีเซียเจอกับทีมไทยมักจะแพ้ทาง เรื่องด้านสภาพจิตใจ เพราะที่ผ่านมาแพ้ทีมไทยบ่อยๆ จึงดึงตัวเองออกมาจากสภาพจิตตรงนั้นไม่ได้แต่ตอนนี้ทีมอินโดนีเซียชี้ให้เห็นว่าจิตใจนั้นแข็งแกร่ง ไม่ใช่เพราะความเก่งกาจของนักเตะ แต่เพราะทีมไทยกับเวียดนามทำตัวน่าเกลียด คนนี้บอกว่าไม่รู้สึกนับถือทีมไทยเลย และควรจะมีการลงโทษทีมไทยด้วยการคว่ำบาตร คนนี้มองว่าหลายต่อหลายครั้งที่ผ่านมาเมื่อทีมอินโดนีเซียของเราแพ้ทีมไทย แม้ในตอนที่เราเป็นเจ้าภาพ เราใจกว้างนะ แต่พอทีมไทยแพ้ครั้งนี้มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงทีมไทย คนนี้มองว่าเจ้าหน้าที่ไทยป่าเถื่อนมากต่อยคนในทีมอินโดนีเซียอย่างโหด หวังว่าฟีฟ่าจะจัดการลงโทษทีมไทย ทีมไทยก็ดีนะถ้าชนะ แต่ทำตัวน่าละอายจริงเวลาแพ้ คนนี้คิดไม่ถึงว่าทีมไทยจะทำในสิ่งที่น่ากลัวเช่นนี้ ต่อยเจ้าหน้าที่อินโดนีเซีย ทั้งทั้งที่พวกเขาเริ่มก่อนด้วยการมาเยาะเย้ย หลังจากที่ตีตื้นมาได้ สองต่อสอง กากจริงๆ แอดขอส่งกำลังใจให้ทีมช้างศึกทุกคนนะคะ ขอให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนและแก้ไขในความผิดพลาดค่ะ ในซีเกมหนหน้าประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพ จะต้องไม่ให้ใครมาดูถูกหัวเราะเยาะนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ วันนี้แอดลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ